สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศก็ได้รายงานว่ากลุ่มนักรบตาลิบันนั้นอาจจะสามารถยึดอาวุธปืนได้มากถึง 200,000 กระบอก รถเกราะฮัมวี่อีกกว่า 20,000 คัน และเครื่องบินอีกเป็นจำนวนมากครับซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับก็คือสิ่งของที่สหรัฐอเมริกาได้เคยบริจาคให้กองทัพอัฟกานิสถานเอาไว้ใช้งานนั่นเองครับ หลังจากเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้ปรากฏภาพกลุ่มตาลิบันทำการทดสอบบินเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็กฮอว์กที่ผลิตในสหรัฐโดยพวกเขานั้นได้ทำการแท็กซี่ไปรอบๆสนามบินอย่างสนุกสนานซึ่งเฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะครับมันก็จะมีราคาอยู่ที่ราวๆ6ล้านเหรียญหรือว่า195ล้านบาทนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่าไม่เป็นที่แน่ชัดมากนักที่กลุ่มตาลิบันจะมีผู้ใดที่มีความรู้ในเรื่องของการบินบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากคลิปที่ได้ปล่อยออกมาเมื่อวันพุธก็ได้เผยให้เห็นแล้วว่ากลุ่มตาลิบันนั้นได้สามารถที่จะแท็กซี่ฮอแบบแบล็กฮอว์กนะครับให้เคลื่อนที่วนไปวนมาบนรันเวย์ได้ครับ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายแจ็คซิลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐยอมรับว่าไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าคลังอาวุธมูลค่ากว่า 83,000 ล้านดอลลาร์ที่สูญหายไปนั้นได้ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มตาลิบันมากน้อยเพียงใดครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็มีสถิติที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับรถเกราะฮัมวี่ที่มีจำนวนมากถึง 22,000 คันของสหรัฐที่เคยมอบให้กับกองกำลังอัฟกานิสถานระหว่างปีพ.ศ. 2546 ถึงปีพ.ศ. 2559 และในวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่ากลุ่มนักรบตาลิบันนั้นได้นำยานพาหนะดังกล่าวออกมาใช้งานเป็นจำนวนมากในกรุงคาบูครับ ส่วนในด้านอากาศยานนั้นคาดว่ากลุ่มตาลิบันจะสามารถยึดเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์รวมไปถึงเครื่องบินขนส่งแบบ C-130 4 ลำ เครื่องบินจู่โจมแบบ A-29 Super Tucano จำนวน 23 ลำ เฮลิคอปเตอร์แบบ Black Hawk จำนวน 45 ลำ และเฮลิคอปเตอร์แบบ MD-530 อีกจำนวนมากกว่า 50 ลำครับ นอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่แอดมินได้กล่าวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมสหรัฐอเมริกานั้นยังเคยได้บริจาคอาวุธปืนอย่างน้อย 200,000 กระบอกให้กับกองทัพอัฟกานิสถานรวมไปถึงไรเฟิลซุ่มยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังเครื่องยิงลูกระเบิดแบบอัตโนมัติปืนคกและระเบิดแบบต่างๆอีกจำนวนมากครับ สำหรับข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมกลุ่มตาลิบันนั้นได้ปล่อยภาพเพื่อเยาะเย้ยภาพที่มีชื่อเสียงในสงครามโลกครั้งที่2ของสหรัฐครับโดยพวกเขานั้นได้เลียนแบบภาพการปักธงชัยชนะของนาวิกโยธินสหรัฐบนภูเขาซูริบาชิสมรภูมิอิโวจิมาในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2ครับ หน่วยรบพิเศษบาดี้313ของตาลิบันนั้นได้สร้างภาพเลียนแบบขึ้นใหม่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในภาพเราจะเห็นได้ว่ามีทหารรบพิเศษกลุ่มหนึ่งกำลังชักธงตาลิบันขึ้นในลักษณะเดียวกันซึ่งพวกเขานั้นได้ใช้อาวุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆอันทันสมัยของสหรัฐที่สามารถยึดมาได้ และการแต่งกายของพวกเขานั้นก็เหมือนกับทหารสหรัฐไม่มีผิดครับโดยการสวมชุดพรางรองเท้าต่อสู้อย่างดีชุดเกราะและมาพร้อมกับปืนแบบ M4 ซึ่งเป็นไอคอนของทหารสหรัฐเลยทีเดียว มีรายงานว่าหน่วยรบพิเศษบาดี้313ได้รับการตั้งชื่อตามยุทธการ Battle of Brothers ซึ่งเป็นการต่อสู้ของทหารเพียง313คนที่สามารถเอาชนะกองกำลังของศัตรูที่มีมากกว่าพวกเขาหลายเท่าได้เมื่อประมาณ 1,400 ปีก่อนครับ เป็นที่เชื่อกันว่าหน่วยรบพิเศษนี้ได้รับการฝึกฝนอย่างดีและพวกเขาก็ถือได้ว่าจะเป็นกองกำลังที่สำคัญของกลุ่มตาลิบันต่อไปครับสำหรับกลุ่มตาลิบันนั้นการครอบครองอาวุธที่ผลิตในสหรัฐนั้นก็ถือได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงชัยชนะทางจิตวิทยานั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็คงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งแอดมินก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิกในหลายๆท่านนะครับที่ได้มีการท้วงติงเข้ามาบ้างหรือว่าที่ได้มีการแนะนำให้แอดมินได้พัฒนาในส่วนต่างๆนะครับอันนี้แอดมินก็จะขอน้อมรับไว้พัฒนาปรับปรุงตนเองต่อไปนะครับสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันเช่นเคยครับก่อนจากกันนะครับแอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ